โอ้จวดจวดโพดว่ามันไก่ย่ามนี่
เอามาลุ่มใต้นี่น้อง
มันใหญ่เด้
เนอะ
มีแล้วระดับ10 ปลายปีนี่
อะไรอย่างเงี้ย
ได้มาพอกันเด้เนาะนี่แหละเขาว่า10 ปีลำ20 ปีลำจึงเห็นกวางมาจำมั่งเขาคือเราจึงเห็นหน้าเจ้าเทื่อเดียว เอาสบายดี FC ทุกๆคน หลังจากเฮากินข้าวแลงแล้วนะ แล้วก็เฮาสิออกไต่ตา ตอนนี้ก็10 โมงแล้วทุกคน สิเข้า11แล้วนะหรือว่า สิเข้า5 ทุ่มแล้วไป มื้อนี้เฮาไปกับพานทองของเขา พู้นแหละเฮาสิไปแถวนะ ตามด่านนะ พ่อกระชามนอนรับแหละ เฮาก็สิพากันมานอน ไปไปในพาน
เอ้า
คงคอยว่า
ไปนี่เนาะ
คอยเห็นตาในหันมันมาหอดพี่ เห็นบ่เจ้ายังบ่มีสติ
ข่อยมีสติอยู่ข่อยเห็นน่ะขอว่าแต่ฮู้ก็ข่อยสิบ่อันน่ะ
บ่แม่นตอนว่าอันหัน งัวหันมันไปเป็นหมู่งัว เห็นบ่คือข่อยสอนชูเจ้าพังเนาะข่อยว่าตาหันจักตาหยัง
ข่อยยังว่าตาพระเขียวๆเขียวๆ
แฮ่เห็นบ่อันน่ะเจ้ายัง คิดว่าเป็นงัว
แม่นทุกคน
ข่อยหันว่าสิไปลัดหันแล้วตอนเจ้าส่งสัญญาณ
ข่อยสิดไฟหันบ่ให้เจ้าไต่ไฟมาข่อยสิ เข้าไปยิง ข่อยยังขอสิดไฟเห็นบ่ข่อยสิดไฟบอกเจ้า
หั้นแล้วเห็นบ่ข่อยไปทางนะ ข่อยว่าสิไปลัดหัน เลาะตามนี่นี่เขานี้ก็ได้พอพ้น เขานี้นี่ข่อยสิไปเลาะตามใจหัน หรือว่าเจ้าเบิ่งอยู่บ่ห้อยมัน ใช่ เออข่อยสิไปลัด อย่าพาเขาเจ้า เมื่อยทุกคน คือ พานทองเห็นอีแดงก็บ่ได้ทับซ้ำนะ แล้วก็เฮาสวนหาจังไดก็บ่พอ มันอาจสิแล่นลงจากนอนนี่แหละ นอนแถวพระลานหินนี่ พู้น อ้าวตอนนี้นายบ้านก็กำลังตื่นนอนนะ คือเมื่อคืนนี้ก็นอนดึกนี่แหละ จุดที่นายบ้านนอน ดังไผ่แกนอนอยู่หลังหิน เอาบัดนี้เฮาสิไปหาลัดกระหอกเบิ่งทุกคน เมื่อยทุกคน นายพรานก็กำลังมาหอดทับนะแต่ว่าทีมงานก็ออกไปลัดเช้าแล้ว นายพรานก็กำลังมา ส่วนพรานทองเพิ่นบ่ทันมาได้ แต่เมื่อคืนนี้ ทีมงานเฮายิงบ่ฮู้ว่าอิหยังนะ เมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงกระบังทีมงานเฮา เบิ่ง เพิ่นได้อิหยัง โอ้นี่ ไก่ทุกคน นี่ เพิ่นได้ไก่นะ นี่ เอา นี่แหละอาหารเช้าเฮาคืนนี้ไปไต่ตากับพานทองค่ะ พออีแดงแต่บ่ได้ทับ แล้วก็พากันสวนหากับบ่เห็นนะ
ขาไก่ฟัวก็ ของข่อยสองอันจะไปใส่ไปได้
จะได้กับดักเฮา ไปยามบ่ เนี่ย
พยายามนะ สิได้นอนอยู่เที่ยงอีกที่นึง
ว่านี่นะ
ข่อยบางที่คันพ่อพวกนั้นก็สิบ่ได้กลับนำเลย
ตัวประหลาดบ่
เออ เพราะว่าทีมงานหน้าหวดมากเกือบจนเบิด สิไปปลาเมื่อปลาเขาก็บ่เป็น
กระหอกพานใหญ่ได้นี่บ่มีหำหลีด
โอ้ยกินแต่อยู่โหอันนั้นโห
แม่นบ่
โอ้มีผักกระเดาเนาะกินกับลาบไก่นี่ เท่านั้นเหรอ
พอแล้วนี่ เผาไหม้หลายข่อยเห็นตาข่อยบ่ตาเห็นผมข่อยปูข่อยหลอดตามมัน ก็บ่ได้ไกล บัดลบมาก็พออีก
เออ
เพิ่นว่าโอ้ยมันขนาด โคตร
แต่มันสิปลายลานของสภาสีมันก็สิมี กับไป จัดมาเสียงกะละ กุ้งเนาะต้องใช้บุกุ้งเลย เป็นไปกู้ร้ายระวัง จอยตายเลยไม่พ้า
โอ้จวดจวดโพดว่ามันไก่ยามนี่ โอ้เขาถูกก่อนได้ไง
เออตัวแรกก็รู้มันทุบก่อนนี่ค่ะ เนาะต้มเอียงพะเนี่ย
ต้มเด้เครื่องในมัน
กันในไก่เนี่ยบ่ เอามาซอยใช่พี่
โอ้กระถิ่นเบิ่นเลยไปแห้งใส่แกมัน
มันจะกินอิหยัง
ช่วยแซงหยังกะยามันนะ
กินแต่ปวก
โอ้ย หอม แล้วก็ เอาบุดแดงใส่นี่บ้า เบิดเท่านั้นแหละความแสบ
แล้วมาสิแสบหมูแดง
ง่อยสมๆหน่อยหนึ่ง
หมูนะ เจ้าไปกินเบิ้งหมูแดงเอา
โอ้ยขอกินตลอด หมูแดง
กระดูกมันนี่พักใส่บ่
เฮ้ยกระดูกไก่ยังว่ากระดูกมัน
ใช้กระดูกไก่ เอา เป็นแกงหน่อไม้
เอาคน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  คนนะพาน
เอา
เอ็มข้อเข้ม
ใส่ตัวนี้อีก
โอ้พอแล้วเฮ้ย
พอ
ใส่หลายๆแล้วนะมันแห่งเนี่ยกินหน่อยนี่
โอ้ย
เราอิ่ม
ย่านบ่อิ่มนี่
เพราะว่าขาพาดมองออกผู้หนึ่งเลยก็ได้อ๋อ
ซอยสดอันนี้
เออเฮ็ดแบบจำเอา
ป
สดเอา
นไก่
แมนแล้ว
เอาเนื้อเขานั่งก่อนตีจังสิ
แผนกชีม มาบัดนี้กินข้าวน้ำกัน ลาบไก่พานใหญ่เพิ่นได้ขึ้นนี่ ถือว่ามารอบนี้บ่มานแต่ก็ บ่อึดกินของกินกะ เขาบ่ขาดแรงแกงบ่ขาดหม้อเขาก็ ล้นเรือเกลืออิ่มพ่อใหญ่จ้อยจัดให้
คือว่าแล้วหนึ่งเขาพ่อใหญ่จ้อย
คือสิลาบเนาะ
มัน
จำหนึ่งจากมื้ออ่ะโลดนะ
คือสิลาบบัดนี้คือสิบ่มาเอา
บ่ได้ล้าง
มาละ ข้างในว่าเราบ่อยากเมื่อยังวะ เราว่าอยู่อีกคืนหนึงแล้ววะ
โอ้ยนายอีแดงขึ้น ไปยังพออยู่เหมือน
ต้มไก่
โอ้ย ใส่ว่าโคมคอยโอ้ยาพให้จอยยังไงเดียว
เอากินข้าวกินน้ำแล้วทีมงานเฮากะสิกาเกียมผู้และ กลับเมื่ออยู่ทับ นี่
เยี่ยม
เกียมเกียมเกียม
มีสติ
ไปบัดนี้ทุกคน เฮากลับเมื่อทับเฮานะ กะบ่เฮามาอยู่นี่กะบ่มานแต่กะพอได้อยู่ได้กินอยู่ตามแท้จริงกะทีมงานเฮากะพอได้ คือทุกคืนเลยนะแต่ว่า มันมีอุปสรรค ถ้าชวนพานใหญ่กะ ยิ่งบางเช้านี่กะ ปืนบ่ลวงคือเก่า และพานทองก็ บ่ได้ยิง แต่ว่าก็บ่มานปานใดเอ้าก็สร้าง ก็ยังดีที่มีของกินบ่ขาดทุกคาบเขานะ ไป ตอนนี้เฮาก็ มาฮอดที่พักเฮาแหละทุกคน เมื่อยก็พอเมื่อยนะ แต่บ่ฮู้ว่าทีมงานเฮาฮอดหรือยัง เอาตอนนี้เฮาก็มาฮอดที่พักเฮาเป็นที่เรียบร้อยเฮาสิมานอนนี่คืนหนึ่งแต่ว่าก็มี ทีมงานก็คือน้าบ่าวของนายพรานเองนะเพิ่นก็ขึ้นมาคืนแรกแต่ก็บ่ทันมานหยัง ทีมงานเพิ่นนี่ก็มีทั้งหมดคือ7คน เอาหลังจากเฮามาฮอดที่พักเฮาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ แล่นเฮานี่ตาย2โตแต่โตหนึ่งเฮานี่สิเฮ็ดสู่ทีมงานเฮากินพุ่น รวมทั้งเบิดพอดี13คนพร้อมน้องม้า10โตหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วทีมงานเฮาก็สิพากันออกแยกย้ายหาลัดหรือว่าบางที่ เฮาสิไปโฮทุกคนเพราะว่าทีมงานเฮาก็หลาย แม่นบ่พันทอง
พ่อเป็นยังไง
ทำนั้นก็พอดีครับ เนาะ เอา
สีเคยเอา
โอ้ย
ทุบเลย
สีขาวเนาะแล่นใหญ่ได้นี่
สี สีแค่อันนั้น
เอา
บอกเอาเรื่องอันเฮาเห็นในนี่นะ
เออตอนนั้นมันใส่
สำละ ตาย
มีจะใส่
มา
ทีมงานมาใหม่
สีตอนห่อนๆนี่
จะถือครึ่งจะถึงตัน
โอ้ยโทษ
เป็นยัง
โอ้ก็อยากต้นน่ะก็อยากอันนั้นแน่แน่เนาะ
ตัวนั่งอยู่
หนังเฮาซอยเอา
ซอยเอา
ห่อนบ่
นอนแล้วไม่ปรากฏเปิดกินแล้วเพิ่งเติม
เพื่อโมสิถ่าย
นอน เด็กกระเพาะอัดเขาเลย
ไปอย่างนอน
อืม
นี่คือบ่ออก
ยัง
เด้อ
เอาลำเกาะ
ใส่น้ำมันเจ้าเฮ้ย
มาจุ่มลงน้ำก็ได้
เฮาบ่ทันได้ใส่จักเทื่อได้สู้ๆ
โอ้ ป้านน่ะ
เฮาบ่ทันได้ใส่จัก
แมทเจ
โอ้มีข้อดีเนาะ
เทื่อแล้ว
ไหวแข่งผ่านหมอง
โอ้ไปอยู่เด้ของพันมองเลยทานมันในเรื่องไง
อยู่ไทยเขาไล่จับบ่ได้
โอ้กระดูกมันเนาะ
มื้อนี้เฮาสิตกปลาได้มื้อนี้ไปกับทีมงานจังซั่นจังซี่อ้าว
แข็ง
หลุดแคนกระดูกมัน
กระดูก มันใหญ่เด้
เออ
มีแล้วระดับ10 ปลายปีนี่
อะไรนะ
ได้เลย โอ้เกิดได้
โอ้ย
เกิดปีกายบ่
นั่นน่ะแหละแล่นทั้งตายอีกเกิดปีกายจับนี่10 ปีนี่พยานซ้ำต้นนั่นนำมาจาก
แล้วมันบ่งามเฮาก็ตัดทิ่มในวิดีโอ
จะได้คนได้ข้อมือ
ปานทอง
แล้วมันบ่เป็นตาเบิ่งเฮาก็เอา
บ้าน
เจ้า
ทิ่ม
ต้มน้ำนี่คอยว่าต้มกระดูกมันหรือจังได
เอาเขา
ตัวมันกระดูกมันสดหนามันจะน้อยเว้ย
ต้มมัน
อันนี้มันเลยเนาะหัวมันเนาะ
อืม
บ่ว่าตีน ได้
ผักตีนมันก็ผักใส่สดหน่อย
ของหายาก
มามือคือ
ของหายาก
แม่นแล้วก็คอยหัน ช่วงหัวเดือน6หันจนบ่ยา
โอ้ แม่น
บ่ได้ขึ้นมาหรือบ่
นะขอยังตัดบ่เป็น
โอ้ช่วงแบบ
เทื่อละ10 40ปลายมันก็ได้เนาะ
ช่วงแบบฝนตกใหม่เนาะ
10 ปลายหัน
สิตัดจะได้
ธรรมดาดอกคูหลอบ
โอ้
ใช้ตอนพิเศษเจ้าพานมอง ใช้ตอนพิเศษเจ้า
อยู่พี่แหล้ว
เอาแทกกันเบิ่งกับตอนพิเศษเอามา มา
หัวหอมมามีบ่เด้
นี่ตอนพิเศษทุกคนนี่ ยกให้ในพานนะตอน
หัวหอมบ่
นี่มาใครล้างมันบ่
หัวหอมก็จังยังบ่ เล่นยัง
ใส่ก้อยบ่ เจอตอนพิเศษออกก่อน
มันบ่อยากเข้าแล้วเนาะ ใช่นี่ก็ได้ มันตายวะในผ่าน ใส่ไปนี่แหละ
หอมบวน
เอาช่วย
เมื่อยว่านี่มึนมือ
จัง โอ้พอดีเครื่องมาหนึ่งเลยแล่นตัวเดียวนี่
คือว่าพ่นเขาเลยนะ คือว่าบ้านเขาเนาะ
ตับมันเนาะ นี่
เสียได้เบิ่ง
โอ้ย
ผสมที่สองมันจะหน่อย
มื้อนี้ถือว่า มื้อพิเศษและก็ผ้าขาวใหญ่คือสองทีมงาน คนเฮามาร่วมกันกะสิหลายแน่พุ่น รวมทั้งเบิด13คน
เติ้งกันมาละนับมาเบียไปเลยนับมาเบีย
และก็เป็นผ้าขาวที่งามมื้อนี้
เออ
มาบัดนี้กินข้าวน้ำกัน ก้อยแล่นแล้วก็มีต้มน้ำ
บนกันเลยเอาบนเลย
ก้นบ่
บนกันบ่
โอ้เทิงกระหอกบ่นี่
บ่ก็ห้องบ่ทันได้กลัว
ใช้กระลาบดิบออกมาแล้วไหมเบิดหรอบ่
เจียวเจียวเจียว
ถือว่าเฮงๆเฮาได้มาพอกันเด้เนาะ
เนาะ
นี่แหละเขาว่า10ปีลำ20ปีลำจึงเห็นกวางมาจำมั่ง
อืม
เขาคือเหล่าจึงเห็นหน้าเจ้าเทื่อเดียว
อืม
แหมว่า น้อยได้สิได้ม่วมแบบนี้
แม่นเลย
สั่งผ่านหมองนี่สั่งแห้งขนาด
เว้นได้เฮ็ดจนเบื่อแล้วน้ำบ่ล่ะ
อืม ไม่ใช่ละ เบื่อ
ไป
มาพูดเที่ยวเห็นกันเลยเด้อ
ดูทางขึ้น
เอาเด้อเอาเด้อเบิ่งเด้อ ทางไหนบ่นั่น
ยัง
เอากึ่งเลยเบิ่ง หักกันไว้ดีกว่าสร้างกัน เงินคำมีแบ่งปันกันใส่มาใส่ในเงิน
เนี่ยได้สะ
ไอ้บ่มันเมียเด้ คือเขาบอกเมียโตคือเมียเฮาเมียเฮาก็คือเมียเฮาไว้
คือเจอความเพิ่นนะเนาะ
เนี่ย ปั้นได้ชีวิตไปสตาร์ครับ
เฮ็ดจังได๋ซะ เมียโตก็คือเมียเฮาบัดเมียเฮาก็คือเมียเฮาบัด
มันก็สวยใหญ่เนาะ
มองดอกอันลำบางหันคือขนาดหัวหน่อยหัวใหญ่
ท่านเด็กหัวไก่เอาดีมาท่า
อืม
ทำโคกหม้องปาก
ไม่รู้ กินมาได้แต่ค้อนใหม่
เดี๋ยวจะไปยำที่เป็นหัวผู้อุ่นดิ
เอาทาน
เนาะ
บ่เคยกินในเกลือนะ
ยังไง
ปล่อยเล่นตัวเดียวสมควรเล่นตัวนี้ เล่นใหญ่ทำเลย
จะแกงกับอบ
ยุบจะได้กับบุได้จะเถื่อน
แกงอ้อมครับ แบบนี้ก็ห้องเรียกว่ากินของเจ้า
ของเรื่องหาเรื่องหกครับมันจักเสียกิน
โอ้
มาครบตายมือนึง
อ้าวทีแรกเฮาว่ากินข้าวกินน้ำแล้วแหละสิพาน้องมาไปโหแต่ว่าฝนตกละทางทีมงานเฮาลึกก็เลยพากันนอนทุกคน ส่วนพานท้องเนี่ยก็นอน ตื่น โอ้ กะบ่แห้งแต่ว่าออกไปบ่ได้ ก็สิพักผ่อน โอ้ เป็นไงบ้านเนี่ย โจเนาะบ้านนี้เอากระตกบ่แห้งแต่ว่าทีมงานเฮานี่บ่สามารถที่สิออกไปขัวหรือว่าไปโฮได้ เพราะว่ามันกำลังเริ่มตกนะ แต่ว่าถ้าว่าพ้นยุดบางที่มือแรงเฮาอาจไปไต่ตาเพราะว่า มันกระแดดมาหลายมือแล้วบางที่เนื้ออาจออก สำหรับมาหอดนี้นายพาดเองก็สิขอปิดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ทุกคน พอกันในวิดีโอหน้าคือ เฮาสิไปหาขัวนะ